กับเบิร์ดยังกับเบิร์ดละแบทกับเบิร์ดเลยนั่นจ้ะ
โอ้ยตากล้องเอ้ย
ต้นอ้อบอกอย่าให้หายนะ
เอาไปแล้วไปแล้วตากล้องแลนแล้วบัดนี้ เอาตากล้อง ของใครคะ ของใครคะตากล้อง
อยากรัก
ของพี่ต้นอ้อ ใช่ไหม หนูจะไปด้วยป้าแตนตามืนไม่ขึ้นแล้วลูกเอ้ย เอาแล้วเราไปคืนพี่อ้อนะลูก
ตอนนี้ พอมาถึงที่นานะคะทุกคนก็
จ้า มา
พี่ชัยก็จะขัดยังก่อขัดรอบแล้วเป็นได
โอ้เร็วเนาะ
งามแล้วทุกคน
เร็วเร็ว
เดี๋ยวจะขัดล็อบนะคะ ตรงนี้ด้านจะข้างๆนะคะ แล้วก็ ด้านหน้าตรงนี้นะคะสองจุดนะคะ ที่จะขัดล็อบนะคะ ทุกคน ส่วนที่เหลือก็จะล็อบเหมือนกันแต่ไม่รู้จะล็อบตอนไหน
แต่ว่าเร็ว ใช้เจ้าของใช้เจ้าของ
ตอนนี้สาวมนก็กำลัง
นี่เจ้าของเดิมข้างหลัง
หากินตำบักหุง
นะเจ้าของอยู่ไหน
ไปลากบักหุงไอซีดมาอีกแล้วไอ้ห่า
นี่ไง
<laughs>
วงหลอก
อันนี้คือล็อบ
ในล็อบ
ครับ
บ่ได้รักบ่ได้รักเขาบอกไปเอา
บอก
เออคอยหิวตำบักหุ่งมาบอกให้เล่าตำหุ่งผู้คอยกิน
อืม
โอ้ยก็เลยย่อม
<laughs>
เออ
ถ้าสั่นเป็นว่ารักกันเนาะ
อ่า
เออสั่นข่อยว่ารักแล้ว
<laughs>
ไปแจ้งตำรวจจับแล้ว
นี่ก็จะทำล็อบนะคะทุกคน
เนี่ย
ขัดล็อบ
มันอันน้อยกว่านั้น มันสั่นกว่าวันนั้นน้อยกว่า
เอากล้องตกแล้ว
ได้อยู่
เฮ้ย ไปไหนมาวันนี้ไม่เห็นนั่งหน้านั่งมันเลยฮะ
อ่า
โอ้หนูกลับมาจากโรงเรียนโอ
อ๋อ หนูจะกลับ
ชิด
้
โรงเรียนหนูไปโรงเรียน
เก็บของต้นอ้อไว้ด้วยชิดเก็บของต้นอ้อไว้ด้วย
ถามหน่อย ทำไม
ชิดเก็บของต้นอ้อไว้ด้วยนั่นน่ะสินั่นน่ะเออ
วันนี้ไปไหนมา โอ้กลับมาจากโรงเรียนหนูไปโรงเรียนมาเหรอ ไปกับใครอ่ะ
อ่า
ฮะ
ฮะ
กับพี่พลอย
กับพี่พลอย ไปไก่แต่ว่าไปหอดกกอกเลยบัด
<laughs> รู้ไหม ไปหอดกกอกแล้ว มินน้อยถึงกกอกแล้ว
เมื่อกี้ยังอยู่จำปาดงดีๆไปหอดกกอกเลยบัด
แมน ถึงกกอกซิตี้เลยบ่ลูก
หาคู่ถังอีกใบหนึ่งกัน
มาแล้ว มือคืนนี่กลับสักทุ่มใช่
สามครับ
โอ้เข้าขึ้นไปก่อนนะป้าได้บ้านสวไม่ไหวขึ้นไปก่อน
ยื่นกระบะลงก่อนโอ้โหเพื่อออกก่อน
มันขึ้นบ่ไปกับ4 ทุ่ม
เมื่อ สี่ทุ่มบ่เจ้ากะ
4 ทุ่มกว่า
โอ้อันนี้ก็กลับดึกคือกัน
กลับมาหอดนี่ กลับมาหอดนี่4
<laughs>
ทุ่มกว่า
ฮะมาฮอนเนี่ยนะ
เออ
มาตีตุ้มผมปะ
อืม
สี่ทุ่ม นึ่งข้าวไว้ให้อยู่เอ้ามนเดี๋ยวอุ่นข้าวเย็นให้ก่อนนะอุ่นข้าวเย็นไว้ให้
โอ้น่ะย่างไผย่างมันนะ
กัปตัน เดี๋ยวกินกับตำมะฮุ่งร้อนๆ
เดี๋ยวหลังบ้านในสีเหลือง
ตัวนี้ปูน
ปูนเตะบ่ปูนนั่นเด็
สามนไปเจ็บได้เหรอ
เจาะยังไม่อีก
ไอ้หลิง
คนละอย่างอันนี้ปูนลายหรอก
หนูไปเอามา
อันนี้เป็นปูนลงปูนรอง
เหลืองหมดแล้วเริ่มมันแรงเลย
หลิวหนูบอกว่าให้เราเอาลูกตะแกรง
ตัวนี้ผสมปูนรองพื้น
น้อยมันก็ได้
มัน
สากอยู่ใส่
ต้องเอาปูนนี้รองพื้นแล้วเอาตัวเขียวเป็นตัวหลอกพื้นตัวหลอก
ตีกับตำปุ้นอีกก็ได้มาแล้ว
สากอยู่พุ่นบอก
เอียงไปใส่อันหนึ่งวะ
ตั้งเจ้าเดี๋ยวจะมาหาเจาะกลาง พ่อใหญ่อันนี้
โอ้ย
ทานหนักเลย
หนักเด้อมีแฮง
เจาะกัน เจาะกลางคนเฮ็ดต่อบ่ได้
ครัวใหม่เนี่ยนะคะ
โทรศัพท์ข่อยบอก
นี่ช่อง
โทรศัพท์ข่อยป้า
ใช่
สิลงรอบแล้วเด้
นี่นะคะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่
ลงรอบแล้วเด้
เดี๋ยวเด้อไปหาเกียงอันหนึ่งก่อน
perfect มากที่สุดเลยนะคะ
มันก่อนติ
บอกว่าชอบเสีย
มันล่าวบ่ม่น เออทีมรถแล้วยังมาเสิร์ชถุงดำ
เราผสมครับตอนนี้ ใส่น้ำก่อน หลายขั้นตอนครับ
งานล็อก
โอ้โหเต็มกระติกเลย
โอ้ทิปเขาเสียปูนเลย
ก็เลยเฮ็ดสั่นว่างถวยสำหรับ ย่ำล่างล่างแล้วก็เอา
ซื้อมาตัวไอ้ตัวสั้นสั้นความถวยความทราบเหมือนกับมีขายอยู่ จะสิเฮ็ดหลาย เขาสิบ่ได้ขายล่ะ <laughs> แล้วอย่าสิ
เนาะ
เดี๋ยวร้านเขาบ่ได้ขาย
เฮ็ดโลดมันจังแน่นนะทาวร เปิดให้แน่เปิดให้แน่เปิดคลิปให้หน่อย
มันสิบ่งามเลยแล้ว เปิดอยู่หั่นดิ
เปิดอยู่บ่
เดี๋ยวก็ถ่ายอยู่หั่นดิ
แม่นบ่
ของหนูใช่
ถ่ายอยู่ก็เดี๋ยวเขาเปิดให้
สว
สว
โอ้ย
สว
สวขี้ลืม
สวเมารถ ประเด็นว่าไปวัดพุ่นละอย่าไปอย่าไปพาหม้อซะก่อน
ข้างหน้านั่นก็จะเฮ็ดเฮือนบ่เหรอ
ฮะ
สนองทำวาสนา
ใส่ลงมือเลย ลูดนะครับ รอบแรกก็คือเป็นปูนมันเหมือนกับปูนขัดหน้าปูนนะครับก็ลองปูนนะครับ รอบสองนี่ก็จะเป็นขัดล็อก คือหมองขัดมันกับหมองบ่ขัดมันนะ ก็เลยเอิ้นล็อก
เล่นแล้ว
ต่อ
ยังไม่ปิด เอาของว่างปิดบ่
ยังไม่ได้เอาใส่มือ
อ๋อไม่ต้องอุ่นหมดดอก
ฮะ
ไม่ต้องอุ่นหมดดอกเอาไว้อุ่นแมลง
เอาอุ่นกันแล้วเลยแต่นี่มันแรงแล้วแมน
เดี๋ยวเลยบ่โอเค
แรงแล้ว
แรง หนูเพิ่งตื่นมึงหันน่ะ
แรงแล้ว
หนูหาก็ตื่นหนูก็เลยบ่หูเวลา
ถ้าอุ่นนี่ก็กินได้ฮอดแรงพุ่นละ
มา
เดี๋ยวส่งไลน์ไปให้มาลำ หนูก็เลยส่งมาบอกตั้งแต่ตี 5บอกโอ้พี่มนตื่นไปไม่ไหว
เออนั่นแหละ บอกแต่ตี 5เช้าสาวสาวล้อมกันลืมอ่านบาทเนี่ย
เออ
บ่ได้บ่อุ๊ยไปหาแล้วหลับเฉยแล้ว
หลบเรียบหลบเรียบเอาหลบเรียบรอหลับก่อน
มันส่งมาตั้งแต่ตี 5เว้ย ไม่ได้ดูเว้ย
ใครใครตัวไอ้เปรี้ยวมันอ่านอยู่6
อ้าว
โมงอ่ะมันอ่านทันอยู่นะ
บอก อ๋อ เดี๋ยวแอดมินน้อยได้แต่งตัวรำแทนเจ้า
เอ อโอ้ยดีดีสุดยอดมาก
จะแอดมินน้อยวิ่งไปวิ่งมาก็เวลา
โอ้ยจะไปนั่งให้ท่านแล้ว
รำเสร็จแล้วก็ไปกราบ
อืมดีดีฉลาดตัวนี้ไหม
ที่ได้แกะออกขูดออกให้ไหมแล้ว
ตลาด
เออ
โอ้ย นี่แหละเป็นไม้มันบ่ดีคือปติ
บอกแอดชัยตื่นไม่ไหวเลย
โอ้เขาก็ว่าอยู่ เจ้ากลับดึกดิ
เมื่อยแล้ว
อืมเมื่อย
เมื่อยแขน
แล้วเมื่อยแขน
ลากแขน
อะไร3 โมงแล้วเหรอเนี่ย คิดว่ายังจะเที่ยงหรือยังพอดูนาฬิกาที่15 นาฬิกา
นี่หยังเลยนี่พ่อใหญ่แปะเป็นอีหยังกัน
ถ้าลำเช้าหนูไม่สู้อะถ้าลำค่ำหนูสู้
ขึ้นไปเป็นมาที่ไป
เพราะว่ามันไม่ได้เลยไง มีคลิปสองคลิป
ไล่
คุยตรงนั้นแหละเดี๋ยวจะอัดคลิปละคุยตรงนี้แหละ
ทำงานที่ไหนไปเข้าสตู ก็ที่แบบที่ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ
ใส่แล้วมันนัวแทนมะนาว
จะบอกพี่ลาชัย Channel
อย่า
เออนึกถึงแอชัยอยู่เอาใหม่
พี่หนูว่าไปกัน
ไม่รู้ก็เห็นตอน
ถ้าเปรี้ยวมะนาวนี่มัน จะคลายเครื่องไว
ถ้าเปรี้ยวมาคือคลายนี่จะ
มันจะไม่คลายเครื่อง
จะอยู่นานบ่
จะอยู่นานและกลมกล่อม
อ๋อ นี่น่าคนโบราณเขา ตำใส่มะเขือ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 เนาะ ตำใส่มะเขือค่ายมะเขือค่าย
ถ้ามะนาวนี่ไม่ถึงชั่วโมงคลายแล้วแล้วก็บูดไว เสียไว
สวัสดีค่ะอยู่กับพี่ลาวัน Channel นะ
ตำน้ำพริกกะปิแช่ตู้เย็นกินได้2 วัน
บอก
ตอนเราฉาบ
พี่แอนบอก
เราจะเจาะตรงนี้ ว่ามันยังไม่นั่น
ว่าแอนจะปลูกต้นมะม่วงหรือเปล่า
เพราะว่ามันยังไม่ได้ระดับเรายังไปเจาะ
เราปลูก2 ปีได้กินลูกนะ
มะม่วงต้นใหญ่
มันต้นใหญ่
ของหนูปลูกปั๊บได้กินเลย
เพราะ
มะม่วงเบามาลง
เสร็จฉาบเสร็จ
6 เดือนมั้ง
เห็นระดับเรา
ได้กิน ต้นเท่านิ้วก้อยนี่แหละ
ผิดพลาด
จะเป็นลูก
จ้ะ น่าสงสารมากเลยต้นเล็ก
แป๊บเดียวสว่างเจาะ
เขาเรียกอะไรให้มันเรียกเขาเรียกอะไร
งานหลบ
อ๋อไอ้นี่จะทำหลอกเหรอ
ทำแล้วเนี่ยครับขึ้นหลบ
อ๋อทำแล้วเหรอ ถึงว่าทำมือ
ๆปลาร้าป้าหมดแล้วเหลือแต่น้
หลบหรือหลบ
หลบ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 
หลบ หลบหลบไปเลยใช่ไหม
ใช่ อันนี้แบบหลบเรียบ
อ๋อไอ้นี่มันต้องมีปูนของหลบ
มันยากมาก ไม่ต้องครับ
ไอ้
ไม่จำเป็น
ปูนธรรมดาแล้วเนี่ยเหรอ
ปูนธรรมดา มันอยู่ที่ถ้าปูนหลอบแบบนั้นเขาเรียกว่าเล่นหลอบสี
อ๋อ
หลอบสีก็จะมีปูนของเขาต่างหาก
อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าหลอบเดิมๆเลยอ่ะเราไม่ได้ใช้สี
เนี่ยลุงยาก แพงไหมอาก็
เราใช้ปูนฉาบปูนก่อนี่แหละครับ
ตัวนึง
ก็อยู่ที่เราสะบัด
สองตัว
สะบัดหาตัว
นี่
เก่งครับ
ลองเอาหน้าสะบัดช่วยสิ
เอามากนะ
ทำได้ทุกอย่างนี่ขนาดร้อนๆเนี่ย FC เหงื่อออกแล้วดูนะ เดี๋ยวกินข้าวแล้วพี่คิดว่าจะเที่ยงไปดูนาฬิกามันบ่าย
ถ้ามันอยู่ใกล้บ้านเรา
3แล้วเนี่ย
จะไม่อยู่ใกล้
โอ้ไม่หิวแล้วครับ
ไอ้มนต์ตำส้มตำเหรอไม่หิวไม่ต้องกินกินโรตีไหม
นู่นนะจนคนเมา หายากมาไม่กี่วันอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาโรตีให้ใส่ไข่กี่ลูก
สองก็ได้
เอออ่าโอ้ไปเจอเสื้อเหลืองไม่น่าอาบเสื้อเหลืองเลยให้ไอ้ใช้เลยเดี๋ยวเสื้อเหลืองก็ไปเอาอีก
เมื่อวานก่อนนี้ที่เห็นอาบไปอยู่ที่นี่
แล้วไปอาบที่ร้านอะหอมมาก
แกล้งอาบนะกินโรตีไหม โอ้ยดีมากเลย
หอม
อย่าถามสิตักบาตรอย่าถามพระสิ
ไม่กินเผื่อ
อาบที่ร้านนะหอมแล้วก็สะอาดแล้วก็
นี่ไงมัน โรตีกิน
อันนี้เลยน้ำมนต์หอมมาทั้งวัน
สบายเปล่าพี่
เอาไปอันนี้
ฮะ
ไป
แอนแฟมิลี่
อะไร ไม่มีอะไรหรอก
อยากให้ขยะ
ไปแล้วนะคะที่แอนมีรถมาจอด แล้ว
งงไปหมดแล้วเนี่ย
แอนให้ทำเขาให้เขาทำอะไรเนาะเห็นแอนเดินมา
ไม่ใช่หรอก